เราไปใส่นะ นะเป็นขั้ว ลบ จะลบถ้าเอาเราเอาขั้วลบมาก่อน อืมอันนี้เราจะไม่ได้ควบคุมคุณภาพ เกิดอะไรขึ้น เพราะสิ่งสกปรกขึ้นมาแล้วอโนไดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะได้ดู กันว่าเกิดจากอะไร แบบที่ไม่ได้ควบคุมคุณภาพ อันนี้ ใส่ไปให้ดูว่าเออมันขึ้นสิบสองโวลต์ แล้วก็เอาขั้วบวกมา อันเนี้ยบางทีจะมีปัญหา ว่า ราวเนี่ยใช้ไปนานๆมีการผุก่อน
สิ้นเปลือง
แล้วอ่าแต่อันนี้นานๆทีก็จะจะต้องไปไปขัดเหมือนกันแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในในกรณีแล้วมันจะเป็นยังไง นะ bad contact เขาเรียก bad contact นะแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ นี่คือเตรียม นะเสร็จแล้ว เหลือแต่ชิ้นงานใช่ไหมที่มาลงใช่ไหมไฟพร้อมแล้วใช่ไหมบวกมานี่ลบลงมานี่ จิกชิ้นงานลงไปเดี๋ยวนะเอาเตรียมผมเตรียมไว้แล้วชิ้นงาน
อันนี้คือต่อแบตมาปกติเลยใช่ไหมครับเพื่อน
แล้วก็ต้องมีว่าตั้งเวลาอะไรว่าสี่สิบนาทีเฮ้ยถ้าตั้งอย่างนี้ก็ดีเวลามันดังดังเราก็รู้แล้วได้ไปเอางานออกนะ ใช่ครับมันก็ต้องตั้งเวลาอยู่แล้ว
อ่ะทีนี้ทีนี้ก่อนที่เราจะทำตรงนี้
ดีอย่างเงี้ยดี
เรายังไม่ได้เตรียมชิ้นงานเลยถูกไหม
ครับผม
เอาอลูมิเนียมมาเตรียมชิ้นงานวิธีการจิก ถ้าถ้าอย่างเงี้ยจิกง่าย ทำให้มันเกิดเป็นแรงสปริงแล้วให้มันมันแข็งแรง ไม่ไม่ bad contact นะ นี่ไม่ bad contact ก็คือเกิดแรงสปริงขึ้นมาอลูมิเนียมมันทำได้แค่นี้ถ้าเป็นไทเทเนียมสปริงมันจะแข็งกว่า ถูกไหม นะพอดี ทางซัพพลายเออร์ผมก็ส่งสีใหม่มาให้ลองเดี๋ยวผมจะได้ทำเอาไว้เป็นเป็นตัวตัวลองสีใหม่นี่โชคดีวันนี้ได้เจอหลากสี
สีเป็นน้ำเงี้ยเหรอครับหรือว่าเป็นผงมาเหมือนกัน
สีสีพิเศษเป็นผงมาเป็นผงมาแล้วก็
อ๋อ
อันนี้เป็นสีพิเศษที่ไม่ใช่ ไม่ใช่สี แม่สี
อืม
ก็เลยเดี๋ยวจะได้เห็นสีสวยๆกัน
พวกนี้แพงไหมครับลิตร
ก็ราคาเท่ากันนี้นะฮะคือถ้าไปซื้อเป็นกิโลก็ตกเกือบสองหมื่นนะสองหมื่นก็ทำได้เยอะอย่างที่บอกกันคือสามกรัมกรัมละกรัมละร้อยอ่ะ
ครับ
ถูกไม่แพงหรอกก็ตะกี้เราคิดกันให้ดูแล้ว
นะ
ราคาถูก
ซื้อเยอะได้ถูกอีก
ใช่ใช่
ยิ่งเยอะยิ่งถูก
ยิ่งเยอะอ่า
แล้วอย่างนี้เราทำสีไทเทเนียมได้ปะ
ไทเทเนียมก็เป็นบวก
สีสีไทเทเนียมในนี้ยังไม่มี
ก็
ก่อนที่เนี่ยเราจะต้องเตรียมผิว นะเตรียมผิวของของพวกนี้ก็จะมีการเตรียมผิวที่แตกต่างกันออกไป
แต่เนี่ยต้องผ่านการล้างทุกครั้งใช่ไหมครับก่อน
ใช่ ทีนี้การล้างทำยังไงอ่ะมันมันมีหลายอย่างอันนี้จะเดี๋ยวเราจะกัดล้างด้วย โซดาไฟ ก่อนแล้วก็ไปล้างด้วยเคมีลอกลอกผิวหรือจะล้างด้วยเคมีลอกผิวผิวเลยเพื่อที่จะเอาผิวที่ทำอโนไดซ์ไว้แล้วออกออกออกให้หมดก็ได้ มันมันได้ทุกขั้นตอนถ้าถ้าถ้ามันเลอะไขมันมาเราก็ จุ่มโซดาไฟแป๊บหนึ่ง
อืม
แต่นี่นี่ตัวลอกผิวก็จะลอกลอกฟิล์มก่อนลอกฟิล์ม
อ๋อเราแค่ฟิล์มออก
ลอกแค่ฟิล์ม
ครับ
อ่านะ เนี่ยทั้งหมดที่เตรียมนะ อันนี้ มีเสียง นะสัญญาณ อันนี้จะไม่นำไฟเพราะว่ามันเป็นเป็นฉนวนแล้วเห็นไหม
อื
นะไม่ไม่นำไฟคือ
ม
เป็นฉนวนแล้วอ่าทุกตัวเป็นฉนวนหมดเพราะว่ามันทำอโนไดซ์มาแล้วมันมีฟิล์มอยู่ เห็นไหม
อืม
เห็นไหมอันนี้ดังอันนี้ไม่ดัง
อ
นะเราก็จะมาลอกฟิล์ม
ืม
ลอกฟิล์มก็จะมีเคมีพิเศษนี่เคมีตัวนี้เคมีลอกฟิล์ม เราก็จะ แล้วก็ ลอก ส่วนหนึ่งมาลอกก็ส่วนหนึ่งไปกับโซดาไฟเลย แล้วแตกต่างกันแยกกันทำ โซดาไฟผมเตรียม
โซดาไฟก็เหมือนเราไปซื้อแบบเป็นเป็นเกล็ดอย่างนั้นมาใส่น้ำเหรอครับ
เดี๋ยวนะอ่าใช่ผมเตรียมโซดาไฟมาแล้วนี่หว่าเอาไปวางไว้ไหน ไฟ
โซดาไฟก็มีทั้งเกล็ดและก็น้ำ เกล็ดมันจะแตกต่างจากน้ำเยอะ
ใช้น้ำดีกว่าเหรอครับ
มันดีคนละอย่างที่ต้องถามอาจารย์นะ ผมว่า
อืม
มันดีคนละอย่าง
วิธีการเราใส่โซดาไฟเนี่ยเราใช้ตวงเอา สมมติว่าร้อยกรัมต่อ สองร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรอันนี้น้ำเท่าไหร่นี่น้ำครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรอ่าครึ่ง
ครึ่งลิตรก็ใส่แค่ แค่ร้อยกรัมก็เท่ากับสองร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรอันนี้เราจะใส่ เคมีลอกฟิล์มลงไป พวกนี้ใช้ซ้ำได้จนกว่ามันจะไม่ลอก
อ๋อเราเราเราก็เก็บเก็บได้
ไม่ลอกก็ ลอกไม่ได้มันเสื่อมคุณภาพ อ่า ลอกไม่ลอกมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจับเวลาอันนี้หนึ่งสอง สี่ ห้า หกอันนี้อีกหก ก็แบ่งไปนี่ลอกฟิล์ม ลอกฟิล์มไปหกเห็นไหม
อืม
จะก็มีจะมีกลิ่นเหมือนกันนะ นะก็อยู่จับเวลาประมาณ อ่า สี่นาที นะ
ลอกฟิล์มใช้เวลาสี่นาที
สี่นาทีเบื้องต้นนะอันนี้โซดาไฟ โซดาไฟก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันก็จะร้อน
ส่งอะไร
กลุ่มแรกสามนาทีแล้วกลุ่มที่สองเอาอยู่
อะไร ที่ว่า
อยู่อีก
ทำเป็นโซเวอะ
ให้ครบ อ่าอันนี้ สามนาที
รู้สึกมันจะรุนแรง
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวกัดแล้ว เอาขึ้นสามนาทีแล้วต่ออีกสามนาทีเป็นหกนาที
หกนาที
ระหว่างสามตัวแรกกัดสามนาทีกับตัวหลังกัดหกนาทีอันนี้กลิ่นจะรุนแรงมากก็เอาออกไปก่อน
อืม
แสบด้วย
เดี๋ยวพอพอ อันนี้ได้สามนาทีเราก็จะไปเอาขึ้นเดี๋ยวเอาขึ้นใส่อะไรดี อืม เอาไป
จับเป็นเรื่องเลยอืมดูดิ โหแสบตาด้วยนะ
มันแสบตาคันด้วย
อืม
ไอ้อย่างนั้นนะครับโซดาเกล็ดอะคัน
เหรอ
พอมันโดนผิวหนังมันแสบแสบคัน
อืม
ละออง
เราต้องไปกัดข้างหลัง แต่แค่แค่สี่นาทีนะ
ของพี่ใช้อะไรอยู่อะโซดา
เราก็นั่งจ้อง
นั่นผมยังไม่เคยทำเลยมาเรียน
ยังไม่เคยทำแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> เนี่ยเริ่มเริ่มจากไม่มีอะไรเลยแหละ
ยังไม่เคยทำเลย
โหขึ้นฟองเลยอ่ะ
อืม
อันอันนี้ยังกัดนิ่มกว่า
นี่เราจะมีน้ำกรอง อาร์ โอ น้ำกรอง อาร์ โอ นี่เป็นน้ำสุดท้ายที่จะใช้ล้าง น้ำ อาร์ โอ ไอ้พวกนี้น้ำก๊อกหมด ล้างเคมี เอาไว้ล้างเคมีก่อนล้างเคมีเสร็จค่อยสุดท้ายมาจุ่มล้างให้เป็นน้ำ อาร์ โอ เพื่อ ไม่ให้มีแร่ธาตุอื่นๆผสมเลยเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์
แล้วอย่างอย่างที่บ้านผมเขาเป็นน้ำบาดาลนี่มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ผมสอนยังไงก็ไปทำอย่างนั้น
ต้องต้องซื้อประปาเนาะ ต้องหาหาน้ำประปา
น้ำน้ำบาดาลมัน ก็ไปคิดเอา